มึงเห็นผู้หญิงตัวนั้นปะ กูมีแผนแผนหนึ่งว่ะอยากให้มึงช่วยกูหน่อยอ่ะเฮ้ยถ้ามึงช่วยกูก็ทำสำเร็จนะเว้ยกูให้มึงเลยสี่พันสนใจเปล่า
สี่พันเลยเหรอวะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวรีบจัดการให้นะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย คุณ อย่าคิดทำอะไรโง่ๆนะ
คุณอย่ามายุ่งกับฉันปล่อยฉันไปฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
คุณตั้งสติก่อนสิ คุณมีปัญหาอะไร ทุกอย่างอะปัญหามันมีทางออกเสมอแหละ คนที่เขามีปัญหามากกว่าคุณเขายังสามารถมีชีวิตอยู่ได้เลยอะ
ฉันไม่มีค่าอะไรแล้ว ทุกคนหนีฉันไปหมด มีแต่คนรังเกียจฉัน ไม่มีใครอยากยุ่งกับฉันเลย
ฟังฉันนะ ทุกคนน่ะมีค่าเหมือนกันหมดนั่นแหละ คุณอย่าคิดทำอะไรโง่ๆหาทางออกของปัญหาให้เจอ อีกอย่างนะ คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าคุณจะไม่มีใครอ่ะ อย่างน้อยนะ ฉันนี่แหละจะเป็นเพื่อนคุณเองแล้วถ้าเกิดคุณมีปัญหาอะไรนะ บอกฉันได้เลยนะ ฉันยินดีช่วย
ฉันขอบคุณคุณมากนะ
เราออกจากตรงนี้กันเถอะไป ไป
อะไรมันจะมาวะ
เอาโอ้มาเพื่อน
โอ้ยกว่าจะมาได้ทำไมนานจังวะ
พอดีข้างนอกรถติดนิดหน่อยวะ
เออเฮ้ย เรื่องในช่างมันก่อนเว้ยโฟก
อืม
มึงเห็นผู้หญิงตัวนั้นปะ
เออก็น่ารักดีนะเว้ยทำไมวะ
เฮ้ย กูว่ากูจะจีบซะหน่อยวะ
โหยโอ้ นี่ถ้ามึงกับกูไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะเว้ยกูนึกว่ามึงอายุสี่สิบ จะจีบเขาติดเหรอวะ
โอ้โหแรงนะมึงเนี่ยเฮ้ยมึงดูถูกกูเหรอเอางี้ถ้ากูจีบติดอ่ะมึงให้กูเท่าไหร่
ทำจีบน้องเขาติดอะนะ กูให้มึงเลยพันหนึ่ง
ไอ้มึงพูดแล้วนะ
เออแต่เดี๋ยวก่อนแต่ถ้ามึงจีบน้องเขาไม่ติดอะมึงต้องให้กูสองพัน โอเคป่ะ
โอเค ได้ได้เฮ้ยแต่ว่า กูมีแผนแผนหนึ่งว่ะอยากให้มึงช่วยกูหน่อยอ่ะเฮ้ยถ้ามึงช่วยกูก็ทำสำเร็จนะเว้ย กูให้มึงเลยสี่พันสนใจเปล่า
สี่พันเร็วว่ะ
อ่า
อันนี้
เฮ้ย แผนเป็นอย่างนี้นะเว้ย
เฮ้ยมานี่
เฮ้ยทำอะไรอะปล่อยนะ
มึงทำอะไรเฮ้ย รีบไปนะ เฮ้ย กูเป็นอะไรปะครับ
ไม่เป็นไรอะค่ะ
กูคงตกใจแย่เลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับคุณปลอดภัยแล้วล่ะ
ขอบคุณนะคะ งั้นฉันขอตัวนะคะ
เดี๋ยวครับ เออแล้วนี่คุณมาไงครับ
อ๋อฉันมาแท็กซี่อะค่ะ
อืมงั้นผมไปส่งไหมครับ
อืมไม่เป็นไรดีกว่าค่ะเกรงใจอะค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ ผมเต็มใจนะครับแล้วนี่ยิ่งคุณเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ผมเป็นห่วงนะครับ
อืมงั้นก็ได้ค่ะรบกวนด้วยนะคะ
งั้น เชิญนะครับ
เป็นไงบ้างคะ
อ๋อโป๋ คุณม้าเหรอ
ค่ะนี่โป๋ซื้ออาหารมาด้วยนะเดี๋ยวไปเอาอาหารใส่จานให้นะคะ
โป๋ เดี๋ยวก่อนสิเพิ่งไป
มีอะไรปะคะ
โป๋ คุณรักผมไหมอะ
อืมถามอย่างนี้อีกแล้วคุณก็รู้ว่าฉันรักคุณ
โป๋ ผมรักคุณนะ ผมสัญญาผมจะปกป้องคุณน่ะ
เป็นอะไรคะเนี่ยปากหวานเชียว
ก็ ไม่รู้เหมือนกันน่ะแค่อยากจะบอกอ่ะ คุณดีผมขนาดเนี้ย ถ้าคุณไม่อยู่อ่ะ ผมกลัวผมจะอยู่ไม่ได้อะโป๋
ฉันไม่ไปไหนหรอกค่ะ คือฉันฉันยังไม่พร้อมอะค่ะ
โป๋ ยังไงผมขอมัดจำไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ ถึงยังไงเราต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะโป๋นะ นะ เออแล้วนี่เพื่อนโป๋ยังมาอีกเหรอ
อืมเมื่อกี้โป๋โทรไปเห็นว่าใกล้ถึงแล้วนะคะ
อืม
แล้วเพื่อนพี่โออะคะ
อ๋อเพื่อนพี่ก็กำลังมาใกล้ถึงแล้วแหละ
โอเคโอ
อันนี้มาแล้วเฮ้ยโฟกนั่งก่อนนั่งก่อนไว้ เออโป๋นี่โฟกเพื่อนสีพี่เอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีที่รู้จักนะครับ
สวัสดีค่ะ เอาไป มาเร็วนั่งนี่
ต้องขอโทษด้วยนะที่มาช้าพอดีว่ารถติดไปหน่อยอะ
อืมไม่เป็นไร พี่โอคะนี่ฝ้ายค่ะเพื่อนโปเองส่วนนี่พี่โอแฟนเราและนี่พี่โฟกเพื่อนของพี่โอจ้ะ
หืม
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ยินดีครับ
ดีครับ
เออโป๋เดี๋ยวไฟขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะโป๋จะไปไหม
ไปสิไปด้วย
โอ้ หืมฉันรู้นะว่าแกคิดอะไรอ่ะ ไม่ได้นะเว้ย แกอ่ะมีน้องโป๋อยู่แล้ว วันเนี้ยฉันขอแล้ววะ
อะไรวะ คิดอะไรวะอะไรแค่นี้มึงหวงเหรอ
อืมไม่ได้หวง
อืม
แจ่มจริง
พี่โอคะ
จ้ะ
โปมีเรื่องอยากจะรบกวนหน่อยอะค่ะ
ว่าไงจ๊ะ
เดี๋ยวโปมีธุระที่บริษัทอะค่ะจะรบกวนพี่โฟช่วยไปส่งฝ้ายที่บ้านหน่อยได้ไหมคะ
อืม
อ๋อ ได้ครับผมสบายมากเลยนะครับเรื่องแค่นี้เองเดี๋ยวดูแลให้ครับ
ขอบคุณนะคะพี่โฟ
ไม่เป็นไรครับ
ฝ้ายเดี๋ยวให้พี่โฟไปส่งที่บ้านนะเธอได้ปลอดภัย
ได้จ้ะ
สั่งอาหารกันไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ น้องคะ
เชิญค่ะ เดี๋ยวพี่โฟกนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวฝ้ายไปเอาน้ำให้กิน
ขอบคุณมากเลยครับ
น้ำมาแล้วค่ะ
ขอบมากเลยนะครับ
ฝ้ายต้องขอบคุณพี่โฟกมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาส่งฝ้าย
ยินดีครับผมไม่เป็นไรครับ
อุ๊ยเดี๋ยวฝ้ายไปเก็บผ้าก่อนค่ะลืมเลย
ได้ครับ
เออถ้าพี่โฟกจะเข้าห้องน้ำอ่ะอยู่ทางด้านในนั้นนะคะเดินเข้าไปได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
มาแล้วค่ะอ้าว พี่โฟกไม่เข้าห้องน้ำเหรอคะ
อ๋อกำลังจะไปพอดีเลยครับ
ตามสบายเลยนะคะ
ครับผม แค่นี้ก็เสร็จกู มาจ้ะน้องฝ้าย เดี๋ยวพี่โฟกจะพาไปขึ้นสวรรค์ เฮ้ยใครแม่งมาตอนนี้วะมันไม่น่าจะมีใครมาได้นี่วะ แม่ง
เฮ้ย
โอ้ มาได้ไงวะเนี่ย
เอ้า แหมกูก็เป็นห่วงฝ้ายเขาดิวะสวยซะขนาดเนี้ยเกิดมึงทำอะไรเขาทำไง
เก่ง แล้วมานี่ได้ไงเนี่ย
โอ้ยง่ายจะตายกูหลอกถามโป๋มาดิวะเฮ้ยว่าแต่ เป็นไงวะเขวะ
ไม่เห็นว่ะ กำลังจะทำเลยเนี่ย
โอ้ยเหรอ เฮ้ยโฟก มึงต่อคิวได้บอกวะเคว่า
โอ้ มันคงไม่ได้หรอเพื่อน
โอ้ยอย่าขี้เหนียวดิวะ ฮะ
อ่าก็ได้นี่ฉันเห็นความเพื่อนกันนะเว้ย
เออต้องงี้ดิวะ
แต่แก ทีหลังฉัน
ได้อยู่แล้วโฟก
ใจนะ มาช่วยกันนี่
เฮ้ยมึงขาว
ทำไมไม่รับสายนะฝ้าย เฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่านะฝ้าย
ใครมันเคาะประตูวะ เฮ้ย เฮ้ย
นี่เกิดอะไรขึ้นอะ
ฝ้าย
ทำไมมึนหัวไปหมดเลย
นี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมฝ้ายถึงมานอนกับพี่โอแบบนี้
ไฟจำไม่ได้อะ รู้แต่ว่า ไฟคุยกับโฟกอยู่ แล้วก็ภาพตัดไปเลยอะ
นี่อย่าบอกนะ ว่าพวกพี่สองคนวางยาฝ้ายอ่ะแล้ว แล้วพวกพี่ส องคนทำอะไรฝ้ายอะ
เออคือ ไอ้โฟกไอ้โฟกไอ้โฟกมันวางยาฝ้ายแล้วมันมันก็โทรเรียกพี่มามามาทำอะไรฝ้ายอ่ะ
โอ้โหโอ้แม่งพูดหมาแบบนี้วะก็มึงอะแหละมันยุ่งเองอะตอนแรกกูจะทำคนเดียวอะมึงเสือกมาด้วยไม่ได้ชวนมึงเลยนะเว้ย
ทำมึงสั่งแล้วกูแบบนี้วะ
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุดทั้งคู่เลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ว่าพวกแกสองคนจะทำชั่วได้ขนาดนี้
อ๋อ กูสองคนมันเลวเว้ยแล้วไงวะยังไงอะแกสองคนน่ะมันก็เป็นของเล่นฉันเท่านั้นแหละเว้ย
นี่ไม่น่าเชื่อนะว่าเพื่อนของแกเนี่ยรสชาตินี่จะโคตรเด็ดเลย
โอ้โห เด็ดอะ
ไอ้สารเลว
เฮ้ยอยากด่าก็ด่าไปเลยเว้ยว่ายังไงเนี่ยแกสองคนน่ะมันก็เสียตัวให้ฉันหมดแล้วเว้ย
นี่แกสองคนเห็นว่าฉันเป็นของเล่นใช่ไหม
เอ้าก็ใช่ดินี่ผู้หญิงอย่างพวกแกนะพอฉันได้ฉันก็ทิ้งปกติอยู่แล้วใช่เพื่อน
แน่นอนโอ้โห
ฉันว่าพวกแกสองคนต่างหากที่จะยิ้มไม่ออก
แกหมายความว่าไง
ก็ของเล่นที่แกกำลังเล่นอยู่อ่ะก็คือเชื้อ เอช ไอ วี
อะอะไรนะ
อะไรนะ
เอช ไอ วี เหรอ
ฝ้าย หมายความว่ายังไงอะ
ก็เรื่องที่ฝ้ายไม่ได้บอกโป๋ก็คือเรื่องนี้แหละ วันนั้นที่ฝ้ายคิดสั้นจะฆ่าตัวตาย ก็เพราะฝ้ายรู้ว่าฝ้ายได้รับเชื้อ เอช ไอ วี แต่ก็มีโป๋นี่แหละ ที่เข้ามาช่วยฝ้าย ดึงสติฝ้ายกลับมาได้
ไม่จริงอ่ะแกแกโกหกใช่ไหม
อุซะ
ดูดิ ไอโอ เฮียเลือดบวก
กูไม่ได้ใส่ถุงยางด้วยว่ะไอ้โฟกมึงมึงใส่ปะวะ
เฮีย ไม่ใส่เหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่จริงไม่จริงอ่ะไม่
ทีนี้แกสองคนก็รู้แล้วใช่ไหมว่ามันคือเรื่องจริง ฉันพลาดเองแหละ ที่ปล่อยให้พวกแกมาทำเร็วๆกับฉันแบบนี้ แต่ก็ดีเหมือนกันนะ ฉันก็สะใจที่คนเร็วๆอย่างแกสองคนน่ะได้เป็นแบบที่ฉันเป็น
ไอ้ชั่วไอ้ โถ่เว้ยไม่จริงอ่ะไม่ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะโอ้ย
ไอโอ โหย
โป๋ ทีนี้โป๋ก็รู้แล้วใช่ไหม โป๋จะเลิกคบกับฝ้าย ก็ไม่เป็นไรนะฝ้ายเข้าใจ
จะบ้าเหรอ เธออะไม่ต้องโทษตัวเองแล้วก็ไม่ต้องขอโทษฉันด้วยเพราะยังไง ฝ้ายก็ยังเป็นเพื่อนโป๋เสมอนะ
ขอบใจมากนะโป๋
สนับสนุนโดย นวัตกรรมใหม่หลอดไฟไบโอเอเนจี
เป็นไงบ้างครับละครวันนี้สนุกไหมครับ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ครับ
ถ้าใช่กดแชร์นะคะ
แต่ถ้าจะตามกันแน่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะครับ
บางรัก ชาแนล